สวัสดีครับผมนายจิรวัฒน์ สีสูงเนิน รหัส บี หก ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง sedimentation นะครับ sedimentation นะครับ คือการตกตะกอนนะครับ มี สี่ แบบ หนึ่ง คือการตกตะกอนแบบโดดนะครับ สอง คือการตกตะกอนแบบรวมกลุ่มนะครับ สาม คือการตกตะกอนแบบแบ่งชั้นนะครับ และ สี่ คือการตกตะกอนแบบอัดตัวครับ การตกตะกอนแบบที่หนึ่งนะครับ การหา settling velocity นะครับ เราจะหาได้จากสามค่านะครับ คือ diameter นะครับ specific gravity นะครับ แล้วก็อุณหภูมินะครับ เช่น อนุภาคขนาด ศูนย์จุดศูนย์สอง เซนติเมตรนะครับ specific gravity นะครับ เท่ากับ สองจุดหกห้า นะครับ จะได้ settling velocity นะครับ เท่ากับ สอง เซนติเมตรต่อวินาทีนะครับ ดังตารางที่เราเห็นเลยนะครับ จุดตัดแกน y ของ settling velocity นะครับ ก็คือ สอง เซนติเมตรต่อวินาทีนะครับ ประสิทธิภาพการตกตะกอนของ type หนึ่งนะครับ ประสิทธิภาพการตกตะกอนขึ้นกับหนึ่งความเร็วของการตกตกตะกอนครับ วี เอส นะครับ ขึ้นกับความหนาแน่นและขนาดของอนุภาค หากความหนาแน่นอนุภาคเท่ากัน วี เอส จะขึ้นกับขนาดเท่านั้นนะครับ laminar flow นะครับ วี เอส เท่ากับ G ส่วนด้วย สิบแปด มิวนะครับ วงเล็บ rho S นะครับ ลบด้วย rho คูณด้วย D กำลังสองนะครับ turbulent flow นะครับ วี เอส เท่ากับ square root สามจุดสาม G นะครับ วงเล็บ S S นะครับ ลบหนึ่งนะครับ คูณด้วย D นะครับ สองนะครับ ความลึกของอนุภาคที่เข้ามาในถังนะครับเมื่อพิจารณาอนุภาคมีความหนาแน่น rho นะครับ เท่ากัน แต่มีขนาดต่างกันนะครับ โดย ดี สอง น้อยกว่า ดี ศูนย์ นะครับ ดี ศูนย์ น้อยกว่า ดี หนึ่ง จะได้ว่า วี สอง น้อยกว่า วี ศูนย์ วี ศูนย์ น้อยกว่า วี หนึ่ง เมื่อพิจารณาออกแบบถังให้กำจัด ดี ศูนย์ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อนุภาคที่ใหญ่กว่า ดี ศูนย์ จะถูกกำจัดได้นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน เพราะตกตะกอนเร็วกว่า ดี ศูนย์ ครับ อนุภาคที่เล็กกว่า ดี ศูนย์ จะถูกกำจัดได้บางส่วน ขึ้นกับระดับความลึกที่อนุภาคเข้ามาในถังนะครับ เช่นอนุภาค ดี สอง จะถูกกำจัดได้เป็นสัดส่วน เอช สอง ส่วน H นะครับ จากรูปภาพกราฟนะครับจะเห็นได้ว่า การที่เรา จะออกแบบถัง การตกตะกอนนะครับ เราจะดูที่เส้นแดงนะครับ ก็คือ การตกตะกอนของถังนะครับพอดีนะครับ ในการทดลอง ออกแบบถังตกตะกอนนะครับแท้หนึ่งในแลบ ด้วยคอลัมน์ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ ได้ผลการทดลองดังนี้นะครับ จากตารางนะครับจะเห็นได้ว่าจะมีเวลานะครับ ในหน่วยนาทีนะครับ ก็คือ ศูนย์ สาม ห้า สิบ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ ตามลำดับนะครับ มีค่า ที เอส นะครับ เอ็ม จี ต่อลิตรนะครับ สองร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยสิบหก เก้าสิบแปด เจ็ดสิบห้า สามสิบห้า สิบ สอง ครับ จากสมการนะครับ ฟังก์ชัน remove นะครับ เท่ากับ วงเล็บนะครับหนึ่งลบ เอฟ ศูนย์ นะครับวงเล็บบวกด้วยหนึ่งส่วน วี ศูนย์ นะครับ อินทิเกรตศูนย์ถึง เอฟ ศูนย์ นะครับ วี ดี เอฟ หนึ่งลบ เอฟ ศูนย์ นะครับ ก็คือ fraction of particle ที่ v มากกว่า วี ศูนย์ นะครับ ที่ตกตะกอนได้นะครับ ส่วน หนึ่ง ส่วน วี ศูนย์ ศูนย์ อินทิเกรตถึง เอฟ ศูนย์ วี ดี เอฟ นะครับ ก็คือ fraction of particle นะครับ ที่ v นะครับ น้อยกว่า วี ศูนย์ นะครับ ที่ไม่ตกตะกอน ประสิทธิภาพการกำจัด Suspended Solid นะครับ ทางทฤษฎีจะเป็นเท่าไหร่เมื่อมี overflow rate นะครับ เท่ากับ สี่ร้อยสามสิบสอง นะครับ ลูกบาศก์เมตรต่อเมตรกำลังสอง วันนะครับ ในการทดลอง ออกแบบถังตกตะกอนนะครับ จากตารางที่เห็นนะครับ ก็ จะได้ค่าดังนี้นะครับผมจะยกตัวอย่าง เวลาที่ สาม นาทีนะครับ จะได้ค่า ที ที เอส นะครับ หนึ่งร้อยสิบหก มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับ ต่อมานะครับ Mass Fraction ที่ตกตะกอนนะครับ ก็คือ เอฟ ศูนย์ เท่ากับ C ลบ ซี ศูนย์ ส่วนด้วย ซี ศูนย์ นะครับ ซี ศูนย์ เอ่อ C ของเราก็คือ สองร้อย นะครับ ลบด้วย ร้อยสิบหก นะครับ หารด้วย สองร้อย นะครับ ก็จะได้ค่าเป็น ศูนย์จุดสี่สอง นะครับ ต่อมาก็คือ mass fraction ที่ไม่ตกตะกอนนะครับ ก็คือ หนึ่ง ลบ เอฟ ศูนย์ นะครับ เอฟ ศูนย์ ที่เราได้เมื่อกี้ก็คือ ศูนย์จุดสี่สอง นะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดสี่สอง ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดห้าแปด นะครับ วี เอส เท่ากับ H ส่วน T นะครับ ก็คือ H ก็คือที่กำหนดมาให้นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ หารด้วยเวลาเราใช้เป็น สาม นาทีนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสาม นะครับ หารกันแล้วนะครับ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดหก นะครับ เมตรต่อนาทีนะครับ ค่าค่าอื่นๆก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ นำไปพลอตกราฟโดยแกน x คือ วี เอส นะครับ และแกน y คือ mass fraction ที่ไม่ตกตะกอนนะครับ ในการทดลองนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ เราก็จะได้ค่า mass fraction ที่ไม่ตกนะครับ เราก็จะให้เป็นแกน y นะครับ ส่วน วี เอส นะครับ เราก็จะให้เป็นแกน x นะครับ จากการพลอตกราฟนะครับ เราก็จะได้เป็นเมื่อมี overflow rate นะครับ เท่ากับ สี่ร้อยสามสิบสอง นะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนหน่วยนะครับ ให้เป็นเมตรต่อนาทีนะครับ จากการเปลี่ยนหน่วยนะครับ เราก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสาม เมตรต่อนาทีนะครับ ได้ mass fraction นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดสี่หก นะครับ ก็คือเราจะได้เรานำ ศูนย์จุดสาม นะครับ ขีดขึ้นไปนะครับ ให้ถึงเส้นกราฟนะครับ แล้วเราก็ลากหาแกน y นะครับ เราก็จะได้จุดตัดเป็นจุดตัดแกน y นะครับ คือ ศูนย์จุดสี่หก นั่นเองนะครับพิจารณากราฟ ดี เอฟ จากกราฟที่ได้นะครับ เราจะดูจากด้านบนนะครับ ก็คือ กรอบสี่เหลี่ยมนะครับ สีเหลืองนะครับ ที่ผมได้ไฮไลท์ไว้ ก็คือเราจะหาระยะแกน y ก่อนนะครับ ศูนย์จุดสี่หก นะครับ ลบ ศูนย์จุดสี่ นะครับ จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ นี่คือระยะแกน y นะครับ จากนั้นเราก็แบ่งครึ่งนะครับ แล้วแล้วเราก็นำครึ่งนั้นนะครับ มาขีดลงตรงกลางนะครับ มาถึงแกน x นะครับ ก็จะได้เป็น velocity นะครับ คือ ศูนย์จุดสองหกสอง นะครับแล้วเราก็จากนั้นนะครับ เราก็คูณกันแล้วเราก็จะได้ค่าเป็น วี ดี เอฟ นะครับ ทำอย่างนี้ทุกก้อนนะครับ จากนั้นนะครับนำค่า วี ดี เอฟ นะครับ มาหา sum นะครับ ทั้งหมด sum ทั้งหมดนะครับ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้าหกหกสอง นะครับ จากสมการ Friction remove นะครับ ก็จะได้เป็นในวงเล็บนะครับหนึ่งลบด้วย ศูนย์จุดสี่หก นะครับ ศูนย์จุดสี่หก คือ เอฟ ศูนย์ ค่าบนสุดนะครับ บวกกับ หนึ่ง ส่วน ศูนย์จุดสาม ครับ ศูนย์จุดสาม คือค่าของแกน x นะครับที่มากที่สุดนะครับ คูณด้วย วี ดี เอฟ ทั้งหมดนะครับ หรือค่า sum ของ วี ดี เอฟ ก็ได้นะครับ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ดสาม นะครับ เท่ากับหรือว่าจะได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี้คือการตกตะกอนได้นะครับหากพิจารณาออกแบบถังนะครับ ให้ตกตะกอนที่ สิบห้า นาทีนะครับ ถังตกตะกอนจะมีประสิทธิภาพเท่าใด ก็คือที่ สิบห้า นาทีนะครับ จะมี วี เอส เท่ากับ H ส่วนด้วย T นะครับ จะได้ วี เอส เท่ากับ หนึ่งจุดแปด m อ่า หนึ่งจุดแปด เมตรครับ ขออภัย หารด้วย สิบห้า นาทีนะครับ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง เมตรต่อนาทีนะครับ จากกราฟนะครับเราดูที่ เอฟ เอส นะครับ ก็คือเท่ากับ ศูนย์จุดสองสามห้า นะครับ เราจะหาระยะแกน y นะครับ ก็ลบด้วย ศูนย์จุดสอง นะครับ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สามห้า นะครับจากนั้นก็ลากจุดตัดนะครับ ลงมาแกน x นะครับ velocity นะครับ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ จากนั้นครับก็จะได้ วี ดี เอฟ นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าสองห้า นะครับ ก้อนที่เหลือก็ทำเหมือนกันนะครับ จากนั้นก็จะได้ค่า sum ของ วี ดี เอฟ นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ห้า นะครับ มันจะมาหาเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือจากสมการของ friction remove นะครับ เท่ากับวงเล็บนะครับ หนึ่งลบ ศูนย์จุดสองสามห้า นะครับ บวกด้วยหนึ่งส่วนด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ คูณกับค่า sum ของ วี ดี เอฟ นะครับ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับจากกราฟนะครับจะเห็นได้ว่าพื้นที่สีพื้นที่สีเขียวนะครับ ก็คือกลุ่มอนุภาคที่ตกตะกอนไปแล้วนะครับ ส่วนกลุ่มอนุภาคที่ยังไม่ตกตะกอนก็คือสีแดงนะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างจุดตัดของ เอฟ ศูนย์ ที่ ศูนย์จุดสี่หก พอดีนะครับ และ วี ศูนย์ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ เนื่องจาก อ่า H ส่วน T นะครับ เท่ากับ V ศูนย์นะครับ จาก V ศูนย์เท่ากับ ศูนย์จุดสาม นะครับ T เท่ากับ หก นาทีนะครับ เปอร์เซ็นต์ remove นะครับ คือ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ ดังนั้นการบอกค่า H และ T นะครับ ก็เท่ากับบอกค่าอัตราน้ำล้นผิว V ศูนย์ที่ใช้ออกแบบนั่นเองนะครับ อ่า และกราฟนี้ครับก็คือ กลุ่มอนุภาคที่ตกตะกอนไปแล้วครับ พื้นที่สีสีเขียวนะครับ พื้นที่สีแดงก็คือกลุ่มอนุภาคที่ยังไม่ตกตะกอนนะครับ จุดตัดก็คืออยู่ที่ เอฟ เอส นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดสองสามห้า นะครับ อันนี้คือแกน y นะครับ แกน x ก็คือ vs นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เมตรต่อนาทีนะครับ เนื่องจาก h ส่วน t นะครับ เท่ากับ v ศูนย์นะครับ จาก vs นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เมตรต่อนาทีนะครับ t เท่ากับ สิบห้า นาทีนะครับ เปอร์เซ็นต์ remove นะครับ เท่ากับ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ การตกตะกอนแบบที่สองนะครับ ก็คือรวมกลุ่มนะครับ เป็นการตกตะกอนปุยในน้ำที่มีความเข้มข้นต่ำนะครับ ปุยมีการรวมกันขณะที่ตกทำให้ขนาดใหญ่ขึ้นครับ รูปร่างเปลี่ยน Specific gravity นะครับ เปลี่ยนความเร็วเพิ่มขึ้นครับ ความเร็วเปลี่ยนทำให้ใช้ Stokes Law ไม่ได้นะครับ ต้องใช้แบบ Setting Coulomb Test นะครับ ในการวิเคราะห์ความเร็ว มักใช้กับถังตกตะกอนขั้นที่หนึ่งนะครับ Primary Treatment นะครับ หลังระบบบำบัดด้วยกระบวนการทางเคมีของระบบประปานะครับ ต่อมาครับ Overflow rate นะครับ วี ศูนย์ นะครับ เท่ากับ H ส่วนด้วย ที ซี นะครับ คูณ Proper Conversion นะครับ เมื่อ H คือความสูงคอลัมน์นะครับ ที ซี คือจุดตัดของ อาร์ ซี curve บนแกน x สัดส่วนอนุภาคที่กำจัดได้ อาร์ ที ที่เวลาต่างๆครับ คือสมการคือ อาร์ ที นะครับ เท่ากับ อาร์ ซี บวก H สอง ส่วน H นะครับ คูณด้วยวงเล็บ อาร์ ดี ลบ อาร์ ซี นะครับ แล้วก็บวก H หนึ่ง ส่วน H นะครับ ก็วงเล็บ อาร์ อี ลบ อาร์ ดี นะครับ การตกตะกอน type สองนะครับก็คือออกแบบถังตกตะกอนขั้นต้นบำบัดน้ำเสียอุตสาหกรรมครับ มีความเข้มข้น Suspended Solid สามร้อยยี่สิบ เมตรเอ่อมิลลิกรัมต่อลิตรนะครับ อัตราการไหลคือ เจ็ดพันห้า ร้อยเจ็ดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ ทำการทดลอง Batch Setting Test นะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สองร้อยห้า มิลลิเมตรนะครับ สูง สามจุดศูนย์ห้า เมตร และมีพล็อตเก็บตัวอย่างทุกๆ ศูนย์จุดหกหนึ่ง เมตรนะครับ ผลการทดลองในละเอ่อในตารางได้ค่าดังต่อไปนี้นะครับ เอ่อหนึ่งคือ Design Retention Time นะครับ และ Design Surface Loading Rate นะครับ เมื่อกำจัด เอส เอส ได้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจะยกตัวอย่างที่ เวลา สิบ นาทีนะครับ ระยะที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง เมตรนะครับ ได้เป็น ยี่สิบแปด นะครับ หนึ่งจุดสองสอง เมตรนะครับ จะได้เป็น สิบแปด นะครับ หนึ่งจุดแปดสาม เมตรนะครับ จะได้เป็น สิบแปด นะครับ สองจุดสี่สี่ เมตรนะครับ ได้เป็น สิบสอง นะครับ พิจารณาที่เวลากักเก็บน้ำ สิบหก นาทีนะครับ จาก ภาพนะครับจะเห็นได้ว่า วี ศูนย์ นะครับ เท่ากับ สามจุดศูนย์ห้า เมตรนะครับ ส่วนด้วย สิบหก นาทีนะครับ ก็คูณกับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นาทีนะครับ ต่อวันนะครับ จะได้เป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้า ลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วนได้เมตรกำลังสองต่อ day นะครับ หรือ วี ศูนย์ นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าศูนย์หก เมตรต่อนาทีนะครับ พิจารณาที่เวลากักเก็บน้ำ สิบหก นาทีนะครับ ที่ความลึก สามจุดศูนย์ห้า เมตรนะครับ มีตะกอนตกไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ความลึก หนึ่งจุดศูนย์เก้า เมตรนะครับ มีตะกอนตกไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นระหว่าง หนึ่งจุดศูนย์เก้า และ สามจุดศูนย์ห้า มีตะกอนตกอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตะกอน สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ถือว่าตกลงมาได้ที่ความลึกเฉลี่ยที่ สองจุดศูนย์สี่ เมตรนะครับ ดังกราฟฝั่ง ทางด้านขวานะครับ ดังนั้น ตะกอนกลุ่มนี้นะครับ มีความเร็วตกตะกอนเฉลี่ย velocity นะครับ ก็คือ สองจุดศูนย์สี่ เมตรนะครับ หารด้วย สิบหก นาทีนะครับ คือ ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ดห้า เมตรต่อวันต่อนาทีนะครับ ประสิทธิภาพการตกตะกอนนะครับ เท่ากับ V ส่วนด้วย วี ศูนย์ นะครับ ดังนั้นตะกอนกลุ่มนี้นะครับ มีเปอร์เซ็นต์ remove นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ดห้า นะครับ หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งเก้าศูนย์หก เท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับ หรือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นคือกลุ่มอนุภาคนี้นะครับ ตกตะกอนได้ ศูนย์จุดหกเจ็ด คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เท่ากับ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ เมื่อประสิทธิภาพการตกตะกอนเท่ากับ V ส่วนด้วย วี ศูนย์ นะครับอ่าก็คือเท่ากับนะครับ h ส่วน t นะครับ ส่วนด้วย h ศูนย์ส่วน t นะครับ หรือเท่ากับ h ส่วน h ศูนย์นะครับ ดังนั้นประสิทธิภาพการตกตะกอนของกลุ่มอนุภาค สิบเปอร์เซ็นต์กลุ่มใดๆนะครับ ก็คือวงเล็บ h ส่วนด้วย h ศูนย์นะครับ คูณกับ สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ จากกราฟที่ได้นะครับที่เส้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ curve ตัดแกน x นะครับที่ สิบหก นาทีนะครับตามเส้นแดงที่เห็นกราฟด้านขวานะครับ จุดกลางระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่ สิบหก นาทีนะครับ คือที่ความลึก สองจุดศูนย์สี่ เมตรนะครับ จุดกลางระหว่าง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่ สิบหก นาทีนะครับ คือที่ความลึก ศูนย์จุดแปดแปด เมตรนะครับ จุดกลางระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่ สิบหก นาทีนะครับ คือที่ความลึก ศูนย์จุดหกหนึ่ง เมตรนะครับ จุดกลางระหว่าง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ที่ สิบหก นาทีนะครับ คือที่ความลึก ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เมตรนะครับ จุดกลางระหว่าง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่ สิบหก นาทีนะครับ คือที่ความลึก ศูนย์จุดสองสี่ เมตรนะครับ เมื่อเราได้ค่าดังต่อไปนี้แล้วนะครับ เราก็นำไปแทนค่าเพื่อหา อาร์ ที ในสมการของ overflow rate นะครับ การตกตะกอน type สาม และ type สี่ นะครับ แบบที่ สาม นะครับ zone setting หรือ hidden setting นะครับ ความเข้มข้นปานกลางอนุภาคอยู่ใกล้ชิดกันนะครับ ไม่สามารถตกอย่างอิสระ ตำแหน่งสัมพัทธ์ของอนุภาคคงที่โดยเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกัน ด้วยความเร็วคงที่นะครับ เป็นลักษณะของชั้นหรือโซน พบในช่วงความลึกกลางๆของถังตกตะกอนขั้นที่สองนะครับ ระบบบำบัดน้ำเสีย แบบที่ สี่ คือ compression setting นะครับความเข้มข้นสูงอนุภาคอยู่ติดกัน การตกตะกอนเกิดจากการอัดตัวแน่นขึ้นเท่านั้น พบที่ก้นถังตกตะกอนขั้นที่ สอง ระบบบำบัดน้ำเสียนะครับ solid flux นะครับ คือมวลของตะกอนที่ตกต่อเวลาต่อหน่วยพื้นที่นะครับ มีหน่วยเป็นกิโลส่วนด้วย h เมตรกำลังสองนะครับ solid flux นะครับคำนวณได้จากความเข้มข้นคูณกับความเร็วตกตะกอนนะครับหรือสมการคือ G เท่ากับ วี ซี นะครับ ดังนั้น solid flux ที่ความลึกต่างๆ ในถังจึงไม่เท่ากัน เนื่องจาก C และ V ที่ความลึกต่างๆ ไม่เท่ากัน C ศูนย์ ความเข้มข้นที่เข้าถังครับ C U คือความเข้มข้นที่ก้นถัง แนวคิด ฟลักซ์ที่เข้าสู่ถังตกตะกอนต้องไม่เกินฟลักซ์ต่ำที่สุด ที่อยู่ในถังหรือ limiting flux นะครับ หรือ G solid flux นะครับ total solid flux เท่ากับ solid flux จากแรงโน้มถ่วงบวกกับ solid flux นะครับ จากการเคลื่อนที่ของน้ำจะได้สมการคือ จี ที เท่ากับ จี เอส บวก จี บี นะครับ หรือ จี ที เท่ากับ ซี ที คูณ วี ที นะครับ บวกกับ ซี ที คูณ วี บี ซี ที คือความเข้มข้น ตะกอนที่ได้ที่ค่าใดๆนะครับ วี ที คือความเร็วตกตะกอนนะครับ แบบที่ สาม หรือ High Resting Velocity นะครับที่ค่า C นะครับ เท่ากับ ซี ที วี บี คือ Bulk Velocity นะครับ คือความเร็วของน้ำนะครับ เท่ากับ คิว ยู ส่วน A นะครับ คิว ยู คืออัตราการไหลของ underflow นะครับ คิว ยู อัตราการระบายตะกอนก้นถังออก ซึ่งผู้เดินระบบกำหนดได้นะครับ ต่อมานะครับ in back setting test นะครับภาพที่หนึ่งนะครับก็คือระยะเวลาของการตกตะกอนนะครับ แต่ละช่วงนะครับสองต่อมาก็คือเมื่อได้เวลานะครับ เราก็จะไปพลอตกราฟนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ slope นะครับ ก็คือ h ส่วน t นะครับ ก็คือได้ v นะครับสามต่อมานะครับนำ velocity นะครับมาพลอตกับ concentration นะครับ จะได้กราฟ velocity vs solid concentration นะครับ เมื่อ G นะครับเท่ากับ ซี วี นะครับนำมาพลอตกับ concentration นะครับ จะได้กราฟ solid flux vs solid concentration นะครับ จาก จี ที นะครับ total solid flux เท่ากับ จี เอส solid flux จากแรงโน้มถ่วงนะครับ บวกกับ จี บี นะครับ solid flux จากการเคลื่อนที่ของน้ำนะครับ การหา จี บี นะครับ หรือ bulk flux เท่ากับ ซี ที คูณกับ วี บี นะครับ จากกราฟที่ได้นะครับเอ่อ จี บี เท่ากับ ซี ที คูณกับ วี บี นะครับ จะได้กราฟเส้นตรงที่มี slope เท่ากับ วี บี นะครับ ในการเดินระบบ A คงที่และเมื่อเลือก Q ค่าหนึ่งค่าหนึ่งก็จะได้ วี บี คงที่นะครับ ดังนั้นจะได้สมการก็คือ วี บี เท่ากับ คิว ยู ส่วนด้วย A นะครับคงที่ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ